ทำไมชาวยิวเลือกประเทศไทยไม่เลือกที่จะไปที่ประเทศอื่นๆที่จะทำให้ต้นทุนชีวิตสามารถถูกได้มากกว่านั้นอย่างเช่นเวียดนามหรือประเทศข้างเคียงของไทย เรื่องนี้มีความคิดเห็นหลากหลายมุมมองที่มีคนคุยกันถึงเรื่องที่ทำไมชาวยิวถึงเลือกประเทศไทยเป็นแหล่งพำนักบางคนเข้ามาทำธุรกิจมาใช้ชีวิตกันอย่างเป็นจริงเป็นจังมากๆเลยแทนที่จะเป็นเวียดนามหรือเป็นประเทศอื่นๆที่ค่าครองชีพถูกได้มากกว่านี้ไม่รอช้าครับมีความเห็นที่เป็นไฮไลท์ครับเขาบอกว่าเหตุผลมันง่ายมากๆเลยเบสิกพื้นฐานสุดๆคือไทยเป็นประเทศที่มีความสะดวกสบายมากที่สุดแล้วอยู่ในระดับที่ปรับตัวได้ง่ายกว่าระบบเศรษฐกิจที่มั่นคงไม่ต้องเจอกับปัญหาอะไรบางอย่างที่มันจะมีอยู่ในเวียดนามอย่างเช่นความล่าช้าของระบบราชการแต่ประเทศไทยอยู่ในระดับที่พอรับได้คนไทยก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าจะเป็นคนที่ไหนคือบางทีก็มองว่าเป็นชาวต่างชาติพวกเขาก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนั่นคือเหตุผลสำคัญด้วยอย่างผมเองมาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยสามารถต่อยอดกับธุรกิจได้ง่ายกว่าก็ไม่รู้หมายถึงวิธีไหนนะครับของเขา เขาบอกว่าถ้าเป็นที่เวียดนามก็ต้องมีคนเวียดนามเข้ามามีส่วนในกิจการอยู่ไม่น้อยเลย ซึ่งเรื่องนี้มีคนเข้ามาโต้แย้งนะครับว่าประเด็นจริงๆถ้าจะพูดถึงประเทศอื่นๆที่ถูกได้มากกว่าไทยไม่ใช่แค่ในเวียดนามแต่เป็นหลายๆประเทศที่ค่าครองชีพถูกได้มากกว่าไทยในภูมิภาคนี้เลยแต่สาเหตุและเหตุผลก็น่าจะมาจากความไม่ค่อยเปิดกว้างให้กับชาวยิวเมื่อเทียบเท่ากับประเทศไทยที่อยู่ในระดับที่กว้างแบบขีดสุดเลยทีเดียวอย่างเช่นตอนที่ผมไปที่ฮานอยมันไม่ได้เหมือนกรุงเทพนะผมรู้สึกว่าผู้คนมองผมแปลกๆคือในเวียดนามมันค่อนข้างจะชัดเจนมากกว่าตอนที่ผมสวมหมวกเขาพูดถึงหมวกชนิดหนึ่งนะครับที่น่าจะเป็นสิ่งที่ชาวเวียดนามสังเกตแล้วก็รู้ว่ามันคืออะไรละมั้งแต่เขาบอกว่าแต่ถ้าเป็นในกรุงเทพเนี่ยไม่มีใครมาสนใจเลยว่ามันจะเป็นอะไรอย่างไรคือไม่มีแม้แต่คนมองซะด้วยซ้ำพวกเขาทำแค่มองว่าผมเป็นชาวต่างชาติคนหนึ่งนั่นคือสิ่งที่คนไทยทำจริงๆนะ และพวกเขาก็ไม่ได้มีท่าทีที่ไม่ต้อนรับด้วยคนไทยดันต้อนรับชาวต่างชาติเป็นอย่างดีคุณเข้าไปในห้างร้านธุรกิจอะไรต่างๆคุณก็จะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยปฏิบัติกับคนทุกคนอย่างเท่าเทียมแต่เรื่องนี้มีคนโต้แย้งนะครับก็บอกว่ามันไม่ใช่สาเหตุนี้หรอกนะสำหรับผมคิดว่าแม้แต่เวียดนามเองก็ไม่ได้มีปัญหากับชาวต่างชาติหรอกแต่มันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมต่างหาก เรื่องที่คุณพูดมาการที่ชาวเวียดนามจับจ้องคุณเป็นพิเศษนั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่คุ้นเคยแค่นั้นแต่คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดได้นั่นก็ใช่อยู่ ถ้าคุณอยู่ที่เวียดนามนานๆเข้าคุณจะเข้าใจว่าคนที่นั่นก็เป็นมิตรเหมือนคนไทยนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าคนไทยมีความคุ้นชินกับชาวต่างชาติมากกว่าและพวกเขาอาจจะไม่ได้มาแยกด้วยซ้ำว่าคุณมาจากประเทศไหนคือมันเรื่องจริงอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือพวกเขาเห็นว่าเป็นชาวต่างชาติแค่นั้นเลยนั่นคือคนไทยไม่ได้สนใจต่อว่าจะมาจากประเทศไหน เรื่องหนึ่งนะครับก็บอกว่าต้องยอมรับว่าไทยมีความสัมพันธ์อันดีกับชาวยิวมาอย่างยาวนานมันไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบที่มันเกิดขึ้นในบางประเทศ คนไทยเป็นกลางในทุกๆเรื่องเลย เวียดนามมีความเป็นชาตินิยมสูงกว่าอยู่นะอาจจะทำให้คนต่างชาติรู้สึกแปลกได้ถ้าอยู่นานๆเข้าโดยเฉพาะถ้าไปในเมืองหรือในพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีชาวต่างชาตินั่นยิ่งรู้สึกว่าแตกต่างจากคนอื่นๆมาก แต่ในประเทศไทยนั้นมีหลายๆพื้นที่เลยที่คุณไปอยู่คนไทยก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณรวมไปถึงก็เปิดกว้างให้กับคุณด้วยเรื่องนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของประเทศไทยเลย ความเห็นนี้นะครับพูดถึงว่าแล้วค่าครองชีพแล้วผมรู้สึกว่าเอาจริงๆค่าเช่าที่อยู่อาศัยในประเทศไทยนั้นแพงกว่าเวียดนามอยู่นะหลายๆพื้นที่เลยยิ่งบางคนยังอยู่ในเมืองใหญ่อยู่ยิ่งแพงกว่าในเวียดนามหลายเท่า คือถ้าคุณไม่ใช่เศรษฐีเป็นคนธรรมดาทั่วๆไปไปอยู่เวียดนามมันจะถูกได้มากกว่ามากและมีเหตุผลอย่างอื่นอีกไหม บางก็เข้ามาให้ความเห็นครับว่าผมเชื่อว่าเหตุผลหนึ่งที่สำคัญก็คือหลายๆคนคุ้นเคยกับคนไทยด้วยนะหลายๆคนอาจจะเคยเจอคนไทยอยู่ประเทศตนเองแล้วก็คาดหวังเรื่องของคุณภาพชีวิตอยู่ประมาณนึง ผมเองเลือกจ่ายแพงเพื่ออยู่ประเทศไทยและมีความคุ้นเคยในแบบที่เป็นอยู่อย่างเช่นมีโรงพยาบาลให้เข้าถึงมีระบบขนส่งที่ดีโรงพยาบาลที่มันเพียงพอแหละคือสิ่งที่ผมต้องการเลยและที่แน่นอนก็คือคนต้องเป็นมิตรด้วยสำหรับผมคนไทยไม่ขาดส่วนนี้ ความเห็นถัดมาครับก็พูดเช่นกันครับว่า คือถ้าเป็นช้อยนี้ไทยถือว่าดีที่สุดในภูมิภาคแล้วระบบกฎหมายที่ชัดเจนก็ด้วยเช่นกันคนไทยต้อนรับชาวยิวและคุณภาพชีวิตก็ดีกว่า แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าบางคนอยากอยู่ประหยัดพวกเขาก็อาจจะเลือกประเทศอื่นๆด้วยเช่นกันนะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การเงินของแต่ละคนด้วย แต่ว่าในเวียดนามถูกกว่าก็จริงแต่มันไม่ค่อยดีกว่าสินี่แหละคือความรู้สึกของผมเลยแต่ถ้าใครต่อยอดทางหน้าที่การงานไปอยู่ที่เวียดนามก็อาจจะเติบโตเร็วก็เป็นได้นะเศรษฐกิจที่นั่นกำลังดีเลยขณะที่บางคนนะครับก็ถามกันเองว่าแล้วทำไมคุณถึงไม่เลือกไปที่มาเลเซียล่ะถ้าคุณคาดหวังเรื่องของคุณภาพชีวิต เหตุผลใดหลายๆคนก็ยังเลือกอยู่ที่เมืองไทยอยู่ดีจนจำนวนประชากรที่มาอยู่ที่เมืองไทยนะเยอะเยอะจนเกินไปซะด้วยซ้ำทำไมไม่เลือกที่จะโยกย้ายไปที่มาเลเซียถ้าคาดหวังคุณภาพชีวิตที่ดีมาเลเซียก็น่าจะให้คุณได้ไม่ต่างจากไทยเลย บางคนนะครับให้ความเห็นอย่างตรงไปตรงมาด้วยเช่นกันครับเขาบอกว่า มันง่ายมากเลยอย่างผมเองผมเข้ามาเลเซียไม่ได้เข้ามาเลเซียไม่ได้ซะด้วยซ้ำเอ้าทำไมถึงว่าอย่างนั้นรู้สึกว่าคำถามเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นคำถามของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะที่อยู่ที่เมืองไทยซึ่งเขาก็ถามนะครับว่าทำไมชาวยิวไม่ไปที่มาเลเซียเหตุผลมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม คือบางคนก็พยายามมาอธิบายนะครับว่าคือมาเลเซียเป็นประเทศมุสลิมนะครับที่มีกฎหมายเคร่งครัดมากกว่าไทยส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของความเหตุผลที่จะสะดวกในการเข้าไปด้วยนะครับเขาบอกว่าในไทยเนี่ยสะดวกที่จะเข้าไปใช้ชีวิตไปอยู่อาศัยตามพื้นที่ต่างๆได้อย่างสะดวกสบายมากกว่ามาเลเซียนั่นเองในขณะที่มาเลเซียก็อาจจะไม่ค่อยน่าไปมากนักในความรู้สึกของเขานะครับแม้จะบอกว่ามาเลเซียมีโครงสร้างพื้นฐานมีคุณภาพชีวิตที่คาดหวังแบบประเทศไทยได้หรืออาจจะทำได้มากกว่าเล็กน้อย แต่สำคัญที่สุดเลยก็คือไทยเปิดกว้างมากกว่ามาเลเซียสำหรับผมเองก็เข้ามาเลเซียไม่ได้ด้วยเช่นกันแต่ผมสามารถเข้าไปที่เมืองไทยได้ง่ายแถมยังอยู่ได้หลายเดือนด้วย คือผมก็ไม่ต้องพยายามให้มันเหน็ดเหนื่อยเพื่อที่จะไปอยู่ที่มาเลเซียนะอยู่เมืองไทยไปง่ายอยู่ได้หลายเดือนแล้วก็ยังมีวีซ่าประเภทต่างๆให้เลือกอย่างมากมาย ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่าอันนี้ก็จริงอยู่นะ ถ้าดูเรื่องค่าครองชีพ มาเลเซียบางทีถูกกว่าซะด้วยซ้ำในบางเมือง แล้วก็ได้คุณภาพชีวิตในแบบที่คาดหวังได้ บางเมืองมีค่าครองชีพที่ต่ำกว่ากรุงเทพซะอีก อันนี้ก็จริงของเขานะครับ คือถ้าจะเอาไปเทียบกับกรุงเทพสักขนาดนั้นนะนะ แต่ว่าเรื่องนึงนะครับก็มีคนให้ความเห็นว่า ไทยมีความยืดหยุ่นมากกว่าไง ยิ่งโดยเฉพาะคนที่ต้องการความเงียบสงบเรียบง่ายในชีวิตไทยให้ได้มากกว่า มาที่ไทยนี่ไม่ต้องซีเรียสอะไรเลย แต่ว่าที่มาเลเซียก็ต้องปฏิบัติตามสิ่งที่พวกเขาปฏิบัติกันในมาเลเซีย ข้อจำกัดเรื่องอาหารก็มีมากกว่าด้วย ขณะที่บางคนก็พยายามพูดถึงเรื่องของความคุ้นเคยต่อคนไทยนะครับ เขาบอกว่าอย่างผมเองคุ้นเคยกับการที่คนไทยไปทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมของอิสราเอลอยู่แล้ว คือเป็นแรงงานต่างชาติว่างั้นเถอะ เขาก็บอกนะครับว่าดังนั้นก็เลยทำให้รู้สึกว่าคุ้นเคยกับคนไทยมามากกว่า อย่างการเจอคนไทยในประเทศของตนเอง เพราะมีแรงงานไทยในอิสราเอลเยอะ นี่อาจจะทำให้เราก็รู้สึกว่าไทยเป็นประเทศที่คุ้นเคยอยู่แล้ว อย่างน้อยๆก็คุ้นเคยในระดับผู้คนมากกว่ามาเลเซีย แล้วยิ่งรับกับการที่คนไทยก็เป็นมิตรอยู่แล้วด้วย ก็ยิ่งเห็นว่าพอมาที่เมืองไทยก็รู้สึกสบายใจได้โดยทันที บอกตามตรงว่ามาเลเซียมีข้อจำกัดในเรื่องของความเข้มงวดของกฎหมายที่มากกว่า ที่ไทยสามารถเริ่มต้นกับอะไรหลายอย่างได้ง่าย ผมจะสามารถดื่มเครื่องดื่มอะไรก็ได้ริมทะเลได้อย่างสบายใจ หรืออยู่ในมุมไหนของประเทศก็ไม่ต้องเกรงกลัวในเรื่องของความเข้มงวดที่มีมากกว่า มาเลเซียมักจะมีข้อจำกัดที่เข้ามากำกับเอาไว้ นั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมไม่เลือกตั้งแต่แรก ต่อให้มีความสะดวกที่จะไปได้ก็ตามแต่เถอะนะ ขณะที่ความเห็นถัดมาที่เข้ามาตอบกลับครับ บอกว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของระยะยาว ต่อให้เป็นมาเลเซียที่ทำได้ดีกว่าไทยเล็กน้อยอย่างที่คุณพูด หรือว่าจะเป็นประเทศที่ค่าครองชีพถูกได้มากกว่าไทย ถ้ามองในแง่ของการอยู่อาศัยที่ระยะยาวจริงๆ การอยู่ที่ประเทศไทยนั้นเหมาะสมและสมเหตุผลมากกว่า เหตุผลสำคัญคือระยะยาวประเทศไทยอาจจะไม่ใช่ประเทศที่ถูกที่สุด แต่ผมบอกได้เลยว่านี่คือความเป็นกลางและเปิดกว้าง วัฒนธรรมที่โอบรับกับชาวต่างชาติได้ ทำให้ไทยเป็นตัวเลือกที่ดีมากกว่าที่จะไปประเทศอื่นๆในภูมิภาค เอาจริงๆครั้งหนึ่งผมเคยมาไทยตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่ตอนอายุ ยี่สิบ แล้ว ผมตกหลุมรักเพราะว่าที่นี่เป็นประเทศเดียวที่ผมสามารถกินอาหารของตัวเองได้แบบไม่ต้องกังวล แต่ถ้าไปประเทศอื่นๆมักจะมีข้อจำกัด รวมไปถึงบางประเทศไม่มีข้อจำกัด แต่ก็ดันหาร้านที่ตรงใจแทบจะไม่ได้ ผมเจอกระทั่งแม้แต่ร้านที่ขายเนื้อโคเชอร์ มีซัพพลายเออร์ที่เข้าใจข้อกำหนด และที่สำคัญผมไม่ต้องมานั่งอธิบายว่าผมเป็นใคร เหมือนกับที่คนในบางประเทศเขาสนใจ เขาจะสนใจและเขาก็มีวิธีเลือกปฏิบัติที่แตกต่างด้วย ถ้าคุณไปในบางประเทศที่อยู่ในอาเซียนและเป็นประเทศอื่นๆ บอกว่าคุณเป็นยิวแล้วคนอาจจะงงได้เลย บางครั้งอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างจากคนไทยออกไป แต่คนไทยพอรู้ว่าคุณเป็นชาวยิว คนไทยก็จะถามว่าลองกินพริกดูไหม อันนี้เล่นมุกหรือเปล่าเนี่ย บางส่วนนะครับก็ให้ความเห็นนะครับว่า ผมเคยอยู่ที่ประเทศไทยตั้งแต่ตอนที่เข้ามาเป็นครูอยู่ในมหาวิทยาลัย อันนี้น่าจะเรียกว่าเป็นอาจารย์มากกว่ามั้งเนี่ย เขาบอกนะครับว่าการศึกษาไทยมีเสน่ห์บางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผู้คนที่นี่แตกต่าง ผมรู้สึกว่าคนไทยจะให้เกียรติอาจารย์มาก ซึ่งแตกต่างจากหลายๆที่ทั่วโลกที่ผมเคยไปมา แม้แต่นักศึกษาที่มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย ก็ยังมีความอ่อนน้อมถ่อมตน สิ่งนี้ทำให้การสอนในประเทศไทยแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาไม่นาน นั่นเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับผม แบบที่ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน จนกระทั่งผมได้กลับมาที่เมืองไทยอีกครั้งในยุคปัจจุบัน บางคนถามว่าทำไมไม่ไปที่เวียดนามคำตอบมันง่ายมากเลย เพราะผมยังไม่ได้ประทับใจอะไรในตัวของประเทศเวียดนามมากนัก ความเห็นต่อมาครับบอกว่า ในบางประเทศมันจริงๆนะ คือเขาจะสนใจว่าคุณมาจากไหน แต่เรื่องนี้เมืองไทยมันไม่เป็นอย่างนั้น ผมอยู่ในบริบทที่รับใช้ชาติมาสามปี ผมต้องการที่จะลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศของตนเอง ประเทศไทยมอบสิ่งนั้นให้กับผมได้ตั้งแต่ตอนมาเที่ยวครั้งแรกๆแล้ว มันไม่ใช่แค่ชายหาดหรือปาร์ตี้ แต่เป็นความรู้สึกอิสระในแบบที่หาไม่ได้ในบ้านเกิด ผมรู้สึกว่าประเทศอื่นๆในแถบเพื่อนบ้านของไทย พวกเขามักจะมีพื้นฐานอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ผมสัมผัสกับสิ่งเหล่านั้นได้อยู่ มันถูกกว่าก็จริงนะ แต่มันไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าสบายใจ แน่นอนว่าทุกวันนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปมากแล้ว แต่ดูเหมือนว่าคนไทยไม่ค่อยมีสายตาที่หวาดระแวงต่อเรามากนัก ไม่มีใครถามผมเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นที่นั่นเลย ทุกคนได้แต่ยิ้มแล้วก็พูดว่าสวัสดีครับ แต่เรื่องนี้ก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับว่า ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณติดตามกระแสข่าวบ้างหรือไม่ คนไทยเริ่มจะสนใจแล้วนะ คุณจะบอกว่าคนไทยไม่สนใจใช่ มันอาจจะเป็นก่อนหน้านั้น แต่ตอนนี้คนไทยเริ่มจะซีเรียสมากๆแล้ว เมื่อมีชาวยิวเข้ามาอยู่ในเมืองบางแห่งของประเทศไทย แล้วมันเกิดความวุ่นวายมากยิ่งขึ้น นี่แหละคือส่วนที่ทำให้ประเทศไทย ผู้คนเริ่มจะมาสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้กันมากขึ้น แต่ก่อนหน้านั้นคุณพูดถูกเลยว่าคนไทยไม่ได้มาสนใจหรอกว่าคุณจะมาจากประเทศไหน เขาเปิดให้คุณมาใช้ชีวิตในประเทศของพวกเขาได้ แต่เหมือนว่าพอคนไทยเปิดกว้างใจกว้าง ตอนนี้เหมือนจะมีปัญหาบางอย่างที่เกิดความวุ่นวายขึ้น คนไทยก็เริ่มที่จะสนใจเรื่องนี้แล้ว ผมเกรงว่าวันหนึ่งมุมมองต่อทุกอย่างมันอาจจะเปลี่ยนไปนะสิ ซึ่งจากนั้นนะครับก็มีคอมเมนต์ที่เขามาพูดถึงโดยหลายๆคนเขาไม่เข้าใจว่ามันมีข่าวอย่างไรนะครับในประเทศไทย โดยก็มีคนเข้ามาอธิบายนะครับว่าคุณรู้ไหมว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีรายงานนะว่ามีชาวอิสราเอลจำนวนมากมหาศาลเลย ในไทยพวกเขาพูดถึงกันว่าเดินทางเข้ามาพักอาศัยมาใช้ชีวิตอยู่ในอำเภอปายที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน จนตอนนี้เนี่ยมันเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมไทย คือถ้ายังจะมาบอกว่าคนไทยไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยใส่ใจว่าคุณมาจากที่ไหน หรือว่ามาทำอะไรมันไม่ใช่แล้วตอนนี้ หลายๆสื่อถึงกับเรียกปรากฏการณ์นี้เลยว่าปายเลสไตน์ก็คือชื่อของเมืองแห่งนั้น และทีนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาเนื่องจากจำนวนที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในพื้นที่ และทีนี้มันเกิดปัญหาจากพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้ชาวบ้านกังวลเรื่องของวัฒนธรรม และสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน เพราะว่าคนที่มาจากที่อื่นเยอะเกินไป บางส่วนนะครับเข้ามาแสดงความเห็นนะครับน่าจะมีต่างชาติจากประเทศอื่นๆนะครับก็ปะปนมาด้วยนะครับ อย่างความเห็นนี้นะครับก็บอกว่าเหมือนว่าจะจำนวนมากกว่า สามหมื่น คนแล้วนะ ที่ผมดูจากข่าวที่ติดตามในประเทศไทยโดยเฉพาะในช่วงปลายปี พวกเขาดูเหมือนจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดแล้วในตัวจังหวัดดังกล่าว สัดส่วนการเข้าพักในอำเภอปาย เพียงเมืองเดียวนี้ก็มากกว่า สี่พัน คนแล้ว แต่น่าจะกระจายไปยังพื้นที่อื่นๆมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นก็ถือว่ามีจำนวนที่สูงอยู่นะเมื่อเทียบกับหลายๆประเทศรวมไปถึงเทียบกับประชากรที่อยู่ในท้องถิ่นเองนั่นก็ถือว่าเยอะแล้ว ความเห็นบางส่วนครับบอกว่า เรื่องนี้ถูกพูดถึงได้เพราะว่ามันเป็นความกังวลของผู้คนในหมู่บ้านดังกล่าว คือพฤติกรรมของบางคนนะบางกลุ่มพวกเขาไม่ได้แค่มาเที่ยวหรือมาอยู่อาศัยสิ บางคนเริ่มต้นด้วยการลักลอบทำงานโดยไม่มีใบอนุญาต บางคนมาตั้งชุมชนขนาดเล็กมีการสร้างระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนาด้วยคือนี่มันประเทศอื่นเนี่ยมันคนละที่กันเลย และการรวมตัวกันทำพิธีกรรมทางศาสนาที่อาจจะแตกต่างออกไปรวมไปถึงร้านอาหารที่เฉพาะทางรวมไปถึงโบสถ์ก็ด้วยเช่นกัน มันก็เลยส่งผลให้ผู้คนในประเทศไทยที่อยู่ในพื้นที่นั้นพวกเขามีการร้องเรียนแล้วก็ให้ตรวจสอบเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวในกลุ่มดังกล่าว โดยเฉพาะกรณีที่อาจจะมีการมาทำธุรกิจที่มันไม่ได้รับอนุญาตนี่แหละ มันส่งผลกระทบต่อสิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่น ก็เลยเป็นประเด็นและก็กระแสที่ถูกพูดถึงในประเทศไทยอย่างมาก บางส่วนนะครับให้ความเห็นว่า ผมเชื่อว่าคนกลุ่มนั้น น่าจะเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่มากกว่านะแต่ถ้าใครเข้ามาทำธุรกิจโดยที่ไม่ได้ถูกต้องหรือเข้ามาทำงานในประเทศไทยแบบนั้นควรจะจัดการ แต่ก็ต้องมองในอีกมุมหนึ่งด้วย ว่าการเข้ามาของชาวอิสราเอลหลายๆคนพวกเขายังคงมาในฐานะนักท่องเที่ยวอยู่ ถ้าทุกคนเข้ามาทำงานป่านนี้ก็คงไม่มีการใช้เงินเกิดขึ้นแล้ว มองในอีกมุมเฉพาะส่วนของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจไม่น้อยเลย โดยเฉพาะโรงแรมร้านอาหารกิจกรรมท่องเที่ยวอีกทั้งหลายๆคนก็มีประวัติที่ชื่นชอบประเทศไทยมาก่อนอยู่แล้วเนื่องจากเคยพบปะกับแรงงานไทยในอิสราเอลและก็รู้สึกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ปลอดภัยและสามารถใช้ชีวิตอย่างสมเหตุสมผลได้ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ ก็เป็นในมุมมองนะครับที่พูดถึงกันตั้งแต่ต้นเลยว่ามาทำไมแล้วเขามองต่อประเทศไทยอย่างไรทำไมถึงมากันนะครับ แล้วประเทศอื่นทำไมไม่ไป หวังว่าจะได้คำตอบกันบ้างนะครับ แล้ววันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับทั้งหมดคือการเรียบเรียงแปลในสไตล์ของผมเองนะครับถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ ยังมีอีกหลากหลายหัวข้อมาเล่ากันต่อในคลิปหน้าครับวันนี้ก็ขอฝากเสื้อยืดแบบที่ผมใส่อยู่นะครับเป็นแบรนด์ไทยสัญชาติไทยในราคาหลักร้อยต้นๆเท่านั้นนะครับเสื้อยืดสีพื้นใส่สบายใส่แล้วดูดีนะครับโดยที่ไม่ต้องมีลายอะไรมากมายก็สามารถดูได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้